สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาววาสนาของชาวลัคนาราศีตุลจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้แล้วนะคะ ก็แปลว่าจังหวะชีวิตของคุณจะขยับเดินหน้าจะได้ขยับขยายในหลายเรื่องหลายอย่าง และการงานธุรกิจของชาวตุลนั้นก็นับว่าจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก และที่สำคัญก็คือดาวศุกร์จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชคค่ะ ก็แปลว่าดวงชะตาของคุณจะมีความราบรื่นจะได้พบกับความสะดวกสบายที่มากขึ้น ส่วนดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน เอาล่ะนะคะ ชาวตุลท่านใดที่อาจจะยังไม่มีโชคดีเข้ามา ก็นับว่าตั้งแต่ในช่วงที่แม่หมอลงคลิปไปจนถึง สิบแปด กันยายนนั้น คุณก็ยังมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับลาภผลได้ลาภลอยเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนจุดที่เสียในดวงชะตาก็น่าจะเป็นดาวอังคารที่โคจรเป็นวินาศ เอาล่ะชาวตุลตรงนี้คุณอาจจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับมือที่สาม ความผิดหวัง ความเสียใจ ในเรื่องของความรักที่อาจจะมีเข้ามาก็ได้ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลนั้น คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล หรือหากท่านใดค่ะ ที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีตุลรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และในช anel ของแม่หมอนั้น ก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาตุลราศีตุลในเดือนกันยายนนี้นะคะก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่คุณมีอะไรให้ต้องทำเยอะมากนั่นก็เป็นเพราะว่าดาววาสนาของคุณได้ไปโคจรอยู่ภายใต้เรือนการงานนั่นเองอาจจะทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างจะต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดนะคะแต่เมื่อดาวศุกร์นะคะได้ไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำนั้นก็จะทำให้คุณจะมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองจะมีความละเมียดละไมจะมีความสุขกับบรรยากาศรอบตัวเป็นพิเศษหลายคนก็อาจจะได้ไปพักผ่อนได้ไปกินของอร่อยๆด้วยนะคะเอาล่ะการที่ดาวประจำตัวของคุณมีมาตรฐานเป็นราชาโชคก็ถือว่ายิ่งจะส่งผลในเรื่องของความสะดวกสบายจะทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จหรือคุณนะคะมีเกณฑ์จะได้บางสิ่งบางอย่างมาแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้นะคะส่วนดาวอังคารค่ะช่วงนี้ก็ยังโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาในมุมที่ไม่ดีนะคะก็อาจจะแปลว่าชาวตุลอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหามือที่สามหรือความรักของคุณจะต้องไปอยู่ในลักษณะของการปกปิดซ่อนเร้นนะคะและก็นับว่าชาวตุลเองมีเกณฑ์จะเสียเงินหรือจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเข้ามาด้วยนะคะ ในวันที่เก้ากันยายนดาวพระเกตุจะย้ายออกจากเรือนการงานของชาวตุลแล้วล่ะค่ะตรงนี้นะคะแม่หมอมองว่าจะส่งผลดีนะคะทำให้บรรยากาศของความวุ่นวายในงานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนั้นจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปและเมื่อดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพสุภะก็จะทำให้ชาวตุลในช่วงเดือนนี้เดือนหน้านะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลอาจจะได้ไปในสถานที่ห่างไกลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่โบราณค่ะแต่ว่าข้อควรระวังเนาะเมื่อดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนั้นบางครั้งบางคราวอาจจะส่งผลให้ชาวตุลจะฟุ้งซ่านจะคิดมากคิดเยอะหรือจะมีไอเดียเต็มสมองไปหมดนะคะจากนั้นค่ะในวันที่สิบแปดกันยายนดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในส่วนข้อดีนะคะเมื่อลาภะเป็นวินาศนั้นแปลว่าชาวตุลมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจากทางไกลหรืออาจจะได้เงินได้โชคจากช่องทางออนไลน์จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางต่างประเทศหรือคุณจะได้เงินได้โชคจากความเสียหายค่ะแต่ข้อเสียก็คือดาวอาทิตย์นะคะจะไปโคจรร่วมกับดาวอังคารดาวคู่ศัตรูแปลว่าตรงนี้นะคะจะส่งผลให้ชาวตุลหลายคนเนาะอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือจะเป็นช่วงที่คุณใจร้อนพร้อมปะทะและก็มีปากเสียงได้ง่ายแน่นอนค่ะว่าพอในช่วงปลายเดือนนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไป ชาวตุลก็จะมีดาวพุธนะคะ ย้ายเข้ามาเป็นวินาศอีกหนึ่งดวง ถ้าเป็นภาษาของแม่หมอนะคะ ก็จะเรียกว่าดวงชะตาได้ตกแบบสมบูรณ์แบบดังนั้นนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายน ชาวตุลคุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองมากขึ้น และจะเป็นช่วงที่คุณต้องพยายามเก็บตัว ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจาให้มาก และจะทำอะไรก็ตาม แม่หมอก็ขอให้คุณเน้นไปอยู่เบื้องหลังไว้ก่อน อย่าเอาตัวเองไปอยู่แนวหน้าแถวหน้าเป็นอันขาดนะคะ แต่พอฟังแบบนี้ชาวตุลก็อย่าเพิ่งถอดใจท้อใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวเป็นวินาศถึงสามดวงก็จริงแต่ว่าในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้น ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะย้ายเข้ามาเป็นลาภเป็นผลเป็นลาภะค่ะ ดังนั้นก็ถือว่าวาสนาของเรายังดี จะมีตัวช่วยเข้ามา ให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้เอาละค่ะชาวตุลโดยภาพรวมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดกันยายน จะยังเป็นจังหวะดีนาทีทองของคุณอยู่นะคะ จะมีลาภมีผล จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือคุณก็ยังมีเกณฑ์จะสมหวังสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจ แต่พอหลังวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไป แม่หมอขอแค่คุณใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ อย่าใจร้อน เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะสามารถก้าวข้ามทุกปัญหาที่มีไปได้นะคะ ในด้านการงาน ดาวประจำตัวของชาวตุลยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการงานนะคะ ข้อดีก็แปลว่ายังมีโชคดี ยังมีโอกาสดี เกี่ยวกับงาน หน้าที่ ตำแหน่ง หรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ค่ะ แปลว่าจะยังมีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า หลายคนจะได้ขยับขยายได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งเข้ามาด้วยเอาล่ะบางคนก็มีเกณฑ์จะได้บรรจุ จะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำ แต่ขณะเดียวกันก็ถือว่างานที่คุณทำ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่นั้น จะมีอยู่เยอะมากพอสมควรนะคะ ส่วนในท่านที่ค้าขายเป็นคนที่ทำธุรกิจ ดาวพุธและดาวศุกร์ในเดือนนี้ ถือว่าจะยังหนุนนำส่งเสริม ให้การค้าการขายของคุณอยู่ในจุดที่ดี จะมีกำไร และในส่วนของธุรกิจการลงทุนนั้น ก็ถือว่าจะยังมีผลตอบรับที่ดีเข้ามาเช่นกันนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินของชาวตุลจะโคจรเป็นวินาศไปตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะดังนั้นก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ หรือบางครั้งบางคราวมันจะมีเหตุให้คุณต้องเสียเงิน ดังนั้นเนาะชาวตุลคุณอาจจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายกันให้ดี แต่ขณะเดียวกันดาวเจ้าเรือนลาภะดาวโชคลาภของชาวตุลกลับมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ยังมีตำแหน่งที่เข้มแข็งให้ลาภให้ผลกับเจ้าชะตา ทำให้ชาวตุลทั้งหลายนะยังมีโอกาสลุ้นในเรื่องของลาภลอย หรือการที่จะมีเงินมีโชคแบบฟุกๆเข้ามา และดาวพุธก็ยังโคจรเป็นลาภะไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ แปลว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่พูดจาอะไรก็สำเร็จ จะได้เงินง่าย หรือการเจรจาจะนำพาไปสู่ความร่ำรวย และในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศอีกดวง ก็แปลว่าชาวตุลจะมีเกณฑ์ได้ลาภจากทางไกล หรือจะมีโชคทางออนไลน์เข้ามา หลายคนจะมีเงินมีโชคแบบลับๆ จะมีคนเมตตาอุปถัมภ์แบบไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวความรักดาวคู่ครองของคุณก็โคจรเป็นวินาศค่ะ ดังนั้นชาวตุลจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม หรือการที่อยู่ๆคุณอาจจะต้องกลายไปเป็นรักซ้อนของคนอื่น ในบางครั้งนะคะ คนรักคู่ครองของคุณจะมีความลับบางอย่างปกปิดคุณอยู่ก็ได้เอาล่ะในหลายคู่ถือว่าจะมีบรรยากาศของความห่างเหิน หรืออาจจะต้องแยกกันอยู่เข้ามา และในช่วงหลังวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้ามากุมกับดาวอังคาร ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ คู่ไหนที่มีปัญหาสะสมมาแล้วยังไม่ได้เคลียร์กัน ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลา การยุติความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะโดยภาพรวมแล้วถือว่าความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็ขอให้เน้นแชทเน้นคุยไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดตัว อย่าเพิ่งทุ่มเทใจ เดี๋ยวคุณรอให้ดาวอังคารย้ายก่อนค่ะ ค่อยเปิดหัวใจในตอนนั้น จะได้ไม่ผิดหวังกันนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อดาวหลายดวงไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศ ก็แปลว่าชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความคิดที่จะมีความฟุ้งซ่านเข้ามา บางคนจะรู้สึกเบื่อหน่าย คิดมาก คิดเยอะนะคะ หลายคนก็จะรู้สึกขี้เกียจ ขาดความกระตือรือร้นนะคะ รู้สึกไม่ค่อยมีแรงใจ และในอีกความหมายแปลว่าในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวก็ต้องระวังอารมณ์และก็ความรู้สึกของตัวเองกันด้วยนะคะ ในส่วนวันที่งานอาจจะมีปัญหาทำอะไรก็ติดขัด จะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด สิบห้า สิบหก ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะสำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ The Hermit แปดคทา และ หนึ่งถ้วย ก็สำหรับไพ่ใบแรกของชาวตุลในเดือนนี้ เป็นไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่พระฤาษีนะคะ ก็แปลว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น และไพ่ก็กำลังแนะนำว่าคุณจะต้องทำใจให้สงบนะคะ พยายามโฟกัสไปที่เป้าหมาย อย่าปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านสับสน สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมองเห็นทางสว่าง และก็จะพบหนทางออกได้ค่ะและการที่ดาวหลายดวงไปกระจุกไปรวมตัวกันอยู่ในวินาศนั้น ก็แปลว่าชาวตุลเองอาจจะต้องเก็บตัว ช่วงนี้จะต้องอยู่อย่างสันโดษ หรือจะได้เจอผู้คนน้อยมากก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่แปดคทา ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การขยับขยายไปข้างหน้า ดังนั้นในบางคนนะคะ ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ ในบางคนก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา อาจจะได้ท่องเที่ยว อาจจะได้เดินทางไกล เอาล่ะแม่หมอมองว่าแปดคทาค่อนข้างดีนะคะ ส่งผลให้ชาวตุลจะมีทางเลือก มีโอกาสที่ดีเข้าหาตัวมากขึ้นค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แปลว่าสุดท้ายแล้วเนาะ ปาฏิหาริย์ โอกาส สิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็ยังสามารถจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ค่ะหลังจากที่ได้อยู่กับตัวเองนะคะ ได้ผ่านการคิดการตรึกตรองแล้ว คุณจะได้ค้นพบแนวทางใหม่ๆ หรือหนทางใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม Eight of Cups นะคะ คือการที่เจ้าชะตาจะได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่ขาด แปลว่าจากนี้ไปนะคะ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณก็จะได้พบกับความสุขความสมหวัง จะผ่อนคลายสบายใจ และก็ยังมีโอกาสที่ดีเข้ามา พร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาล่ะ โดยภาพรวมนะคะ ไพ่ทั้งสามใบในเดือนนี้ แม่หมอมองว่าชาวตุลนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของโอกาสและการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้ขยับไปสู่เป้าหมายได้ใกล้ขึ้น โชคลาภก็ยังมีเข้ามา เพียงแต่บางครั้งบางคราวคุณอาจจะต้องคิดทบทวน และก็ต้องอยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองมากกว่าที่จะไปเสียเวลากับคนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปขึ้นมานะคะ และหากท่านใดเนาะที่ให้เกียรติค่ะสละเวลาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์นะ ทักทายแม่หมอพิมพ์เก้าเก้าเข้ามาก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะก็จะทำให้แม่หมอมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ